มีไข่เจียว
คุณละออทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หมูทอด ผัดผัก แล้วก็ฮอทดอกนะคะ
นะ คุณละออคุณละออทำอะไรอยู่
ทำกับข้าวให้ลูกกิน
ไม่มือถืออะทำอะไร
อ๋อ ถ่ายคลิปนิดหน่อยค่ะ
ถ่ายคลิปอะไรไหนดูสิอาหารมีอะไรบ้างเนี่ย
อาหารค่ะ
โอ้โหผัดผักอันนี้ไส้กรอกไข่เจียว
ใช่ ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย
หมูทอดฝอย
หมูทอดไฟ
<laughs>
<laughs> แล้วดูดูคุณอุทัยดูคุณอุทัยมากินข้าวเร็ว นะ
ทำไงบ้างอะกับข้าวมันเนี่ย
อันนี้กับข้าวอร่อยนะคะ
หืม
ดูคุณอุทัยนั่งดูดิเนี่ยเซ็กซี่นะเนี่ยฮะ
ลูก
ดูหาวิธีการทำนี่ทำไงมั่ง
อยากทำให้ลูกกินค่ะวันหยุด
นะเดี๋ยวถ่ายคลิปใหญ่เลย
อาหารอร่อยๆนะคะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
แนะนำก่อนการทำทำยังไง
อ๋ออันนี้
มัน เวลาไม่พอเวลามันน้อยไป
ไหนทำอะไรบ้าง
อันนี้คือผัดผัก ผัดรวมนะคะ
อืม
แล้วก็ไข่เจียวลูกชอบทาน แล้วก็หมู
อันนี้อะไรอ่ะแปลกๆเนี่ย
หมูฝอยค่ะ หมูหั่น
เอามารวนใช่ไหมรวนแล้วก็ผัดรวมกับน้ำพริกใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ลูกชอบ
อ๋อ
อร่อยนะคะทำแบบนี้ทำง่ายๆค่ะ
อืม
อร่อย
อืม
แล้วก็ฮอทดอกทอด
อืม มันก็ชอบ
วันนี้ ลูกก็กินเมนูง่ายๆไปก่อนนะคะ
มาเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันก่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ